อัปเดตแปลงเพาะกล้าในถาดหลุมที่สวนบ่าวเอครับบ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับต้นกล้าอายุ5วันหลังการเพาะนะครับผม นี่ ลักษณะนะครับเฮาจะยังบ่ทันได้เอาผ้าคลุมออกนะครับผม แต่ว่าก็เริ่มที่จะเห็น ต้นกล้านะครับแท่งนอขึ้นมาขาวๆแล้วนะครับผมเห็นบ่ทั้งหมด144ถาดนะครับ นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อแลงนะครับ บ่มื้อแลงกับมื้ออื่นเช้านะครับเดี๋ยวสิสังเกตเบิ่งก่อนว่าเขาจะ เกิดขึ้นมาเพิ่มเติมกว่านี้บ่หรือว่าเขาจะยาวบ่นะครับ ถ้าเขาโผล่ขึ้นมาแล้วถ้าเขาออกใบนะครับผมบ่าวเอก็จะลื้อผ้าคลุมออกนะครับถ้าเขายังเป็นแหลมๆแบบนี้บ่ทันได้ออกใบบ่าวเอก็จะเอาไว้ก่อนน่าจะเอาไว้มื้ออื่นนะครับผม เป็นหยังจังบ่ให้แตกใบนะครับถ้าให้แตกใบแล้วนะครับ เขาเริ่มมี1ใบ2ใบใบเขาจะกว้างครับแต่ว่ารูของไอ้นี่ครับรูของผ้าคลุมเฮานี่ผ้าแยงเฮานี่มันน้อยนะครับผม ถ้าใบเขาเฮามันกว้างนะครับเวลาเฮาลื้อขึ้นต้นกล้านะครับเบ้ากล้ามันจะหลุดขึ้นมาทั้งหลุมเลยนะครับผมนะครับฉะนั้นเฮาก็ต้องหมั่นสังเกตหมั่นเข้ามาเบิ่งนะครับหมั่นเข้ามาดูแลนะครับผม เช้านี้บ่าวเอก็จะบ่ให้น้ำบ่รดน้ำเพราะว่ามื้อคืนฝนตกนะครับดินก็จะเปียกชุ่มเลยนะครับผม นี่เห็นบ่ครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ได้โดนแสงแดดโดยตรงนะครับข้างเทิงก็จะมีผ้าสแลนคลุมไว้อยู่นะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งฟังทางนี้นะครับ คือกันนะครับผมงอกแล้วนะครับผมเริ่มแตกปากกระจาบเริ่มตั้งหน่อได้นะครับผมตั้งตัวได้แล้วนะครับผม นี่สวยงามบ่ครับพี่น้องใส่ผ้าคลุมแค่2ผืนนะครับผมเป็นผ้ามุ้งสีฟ้าผ้าล้านตากเขาเฮา เดี๋ยวใส่เบิ่งตัวนี้ด้วยครับเด้อ ตัวนี้จะอยู่ข้างนอกหมู่ นี่เห็นบ่เห็นชัดบ่ครับพี่น้องนี่ ขาวบุขาวพื้ขึ้นมาเลยนะครับผม ก็จะมี5 ถึง 7เมล็ดนะครับบางหลุมก็จะมี8นะครับผมแต่มันก็สิเฉลี่ยอยู่ประมาณ5 ถึง 7เมล็ดนะครับประมาณนี้เดี๋ยวโปกไปคืนก่อน เอาแนวเต็งไว้ นี่แหละครับพี่น้องครับการเพาะกล้าในถาดหลุม นะครับบ่ยากครับผม ถ้าเราเข้าใจวิธีการเฮ็ด หูจักขั้นตอนการเฮ็ดหูจักอัตราส่วนผสม นะครับและหูจักการดูแลนะครับมันก็บ่ยากครับ เดี๋ยวนับไปอีกประมาณจัก มื้อนี้มื้อที่5นับไปอีก10มื้อ สามารถปักดำได้เลยครับผมเพราะว่าถ้าไปเฮ็ดนาดำ15 ถึง 20 วันนะครับสามารถลงแปลงปักดำได้แต่ถ้าไปทำนาโยนนะครับก็13วันถึง15วันนะครับก็สามารถเป็นทำนาโยนได้อยู่ที่ต้นเขาเฮานำว่ามันจะยาวส่ำใดแล้วก็อยู่ที่ระดับน้ำในแปลงนาของเฮาว่าน้ำมันจะไหลส่ำใดนะครับผม นี่ครับก็คลิปนี้ก็พามาอัปเดตยามเช้าๆเด้อครับนี่ โอ้โห เริ่มขาวแล้วนะครับผม สวยงามแล้วนะครับ นี่เห็นบ่ผู้ใดว่าบ่แซ่เมล็ดพันธุ์ข้าวบ่งอก บ่แม่นเด้อครับผมบ่แซ่ก็งอกคือกันครับขอเพียงรดน้ำให้ชุ่มชื้นอย่างสม่ำเสมอนะครับจั่งใดก็งอกครับ เหมือนกันกับเฮาไปหว่านข้าวไว้ในนานะครับผม เฮาบ่ได้รดน้ำเฮารอแค่น้ำฝนหว่านแบบแห้งๆข้าวก็ยังเกิดได้นะครับผมอันนี้เฮาให้น้ำ3เวลาพุ่นเช้ากลางวันเย็นเป็นหยังมันสิบ่เกิดเนาะพี่น้อง พุ่น ปกติถ้าเป็นผ้าสแลนมาคลุมสีดำๆนะครับเฮามาแนมจังสีแห้งสีงามครับผมเพราะว่าสีดำมันจะตัดกับสีขาวสีของต้นกล้านะครับผม นี่อันนี้มันเป็นผ้ามุงเขียวมันแนมบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับผม ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮัก channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ